ตารางการจ่ายเงินเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กางกระเป๋ารอเลยนะคะ ผู้สูงอายุรับเงินสองเด้งรอบสอง สูงสุดรายละ หนึ่งพันหกร้อย บาท เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดข่าวสารในคลิปกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะสำหรับการประชุมครม.นัดแรกได้อนุมัติมาตรการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดค่าไฟ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วย ซึ่งเริ่มในบิลเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และลดค่าน้ำมันดีเซลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา ไม่เกิน สามสิบแปด บาทต่อลิตร รับไปจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ และนี่คือมาตรการที่ทางรัฐบาลเร่งช่วยเหลือ สี่ เดือนส่งท้ายปี รวมไปถึงมาตรการที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยรอคอย ก็คงจะเป็นของขวัญจากทางรัฐบาลเพื่อไทย ก็คือเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขก็จะมีการแจกให้พ่อแม่พี่น้องติดตามรับฟังว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ตอนนี้มีแนวโน้มจากรัศมี
เพิ่ม
สี่ กิโลเมตร เป็นใช้ได้ทั้งอำเภอ แต่จะมีกลุ่มเดียวที่ต้องวางแผนให้ดี นั่นก็คือกลุ่มที่ทำงานต่างจังหวัด เพราะหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ทางรัฐบาลตั้งไว้ก็คือต้องกลับไปใช้สิทธิ์ตามทะเบียนบ้านเท่านั้น แต่มาตรการนี้มีเวลาใช้ถึง หก เดือน ท่านก็สามารถวางแผนไว้ แล้วก็กลับไปใช้สิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทที่บ้านของท่านได้ เพราะสามารถใช้ครั้งเดียวซื้ออะไรที่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ได้เลย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ วางแผนกันไว้ถ้าไม่อยากเสียสิทธิ์ และสำหรับตารางการจ่ายเงินกลุ่มผู้สูงอายุรับเงินสองเด้งรอบสองในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กางกระเป๋ารอรับสูงสุดรายละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ได้รับอะไรกันบ้างสำหรับเด้งแรก คุณพ่อคุณแม่จะได้รับสำหรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะเข้าให้ในวันที่ สิบ ตุลาคม ซึ่งในส่วนของเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้รับสูงสุด หนึ่งพัน บาท ได้รับแบบขั้นบันได สำหรับวงเงินเบี้ยผู้สูงอายุยังไม่มีมาตรการที่จะเพิ่มให้ ยังคงได้รับแบบเดิมอยู่ นี่คือเด้งแรกที่พ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุจะได้รับกัน ส่วนเด้งที่สองสูงสุด หกร้อย บาท โอนให้รอบสองในเดือนตุลาคม หลังจากมีการโอนให้รอบแรกไปแล้วในเดือนกันยายน วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับก็รอลุ้นนะคะ ว่าเงินจะเข้าบัญชี สำหรับการโอนเงินรอบสองนี้จะโอนในวันที่ หก ตุลาคม สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ